สวัสดีครับ อยู่กับ Asia Bookie Live Thailand ช่องข่าวสารเกี่ยวกับกีฬาที่จะมาขมวดทุกกระแสข่าวกีฬาโดยเฉพาะในวงการฟุตบอลนะครับ มาที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่านะครับ ต้องบอกเลยครับว่า <laughs> แช่งพี่ไม่ขึ้นหรอกน้องๆใครก็แพ้ผึ้งน้อยกันครับหงแดงลิเวอร์พูลเปิดบ้านไล่ถล่มผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดไป3-0นะครับ โดยเกมนี้นี่บอกเลยครับว่าน่าเป็นห่วงตั้งแต่เห็นสภาพทีมชีตเลยนะครับ เพราะว่ารวมมิตรมาเลยนะฮะ rotation กันมั่วตัวเลยนะฮะจะดูแล้วไหวปะวะนะครับ แต่ก็เป็นไปอย่างที่คิดนะครับ30 นาทีแรกของเกมนะครับ เปิดหน้าแลกกันไม่ยั้ง แล้วก็น่าสงสารนะครับ ตรงที่นูนเยสนะอุตส่าห์ยิงเข้าไปสวยๆตั้ง2ลูกนะครับ แต่ก็โดน VAR ริบคืนหมดเลยนะฮะหมดความมั่นใจแย่เลยนะครับกับบักหนุนของเรานะครับ แต่ว่าทางหงแดงนะครับมีข้อผิดพลาดที่เห็นในแนวรับเยอะอยู่บ้างนะครับ เป็นเนืองๆนะครับ เห็นอยู่เรื่อยๆนะครับ ดีนะว่ากองหน้าของเขานะของเบรนท์ฟอร์ดนะไม่คมเองนะพอที่จะปิดบัญชีเราได้นะครับ ก่อนที่จะต้องถึงมือของบังโมนะครับ รับลูกจ่ายของดาวินนูนเยสนะครับ ซัดเข้าไปแบบคมๆไม่เหลือนะครับ จบครึ่งแรกลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายกุมความได้เปรียบไปก่อนนะครับ ออกนำไปก่อน1-0นะครับ แล้วพอเข้าครึ่งหลังเนี่ยก็ยังแลกกันไม่หยุดนะฮะ และต้องบอกแล้ววันนี้เนี่ยหงเข้ามากับดวงจริงๆ ไหนจะเอนโดนะครับที่แขวนพระรอดมาด้วยหรือเปล่าไม่ทราบได้นะครับ วันนี้พี่แกเนี่ยเข้าบอลโชงฉางมากๆหลายๆลูกนะครับ แล้วก็ไม่โดนแดงสักทีนะครับ และก็กลายเป็นซาลานะครับที่กดประตูที่2ของตัวเองเข้าไปจนได้นะครับ จากลูกที่พุ่งเข้าไปควักบอลแล้วเปิดเข้ามาของคอตาซิมิกานะครับ และจากจังหวะนั้นเนี่ยเราจะคิดกันแล้วหลายๆคนว่าบอลออกมาแล้วมั้งนะครับ แต่ซาลาก็ไม่คิดอะไรครับมงเข้าไปแบบไม่คิดอะไร ตรงตะข่ายแบบเดี๋ยวรอดู VAR ก็ได้วะ สรุปเอ้ากรรมการให้เฉยเลยนะครับหงแดงนับ2ซะอย่างนั้นนะครับ และสุดท้ายก็กลายเป็นโชต้านะครับ ที่เด็ดขาดสุดๆนะครับ จากการเลี้ยงตัดเข้ามาแล้วก็ยิงซัดเข้าไปแบบดื้อๆอย่างสวยนะครับ จบเกมหงแดงลิเวอร์พูลเปิดบ้านถล่มผึ้งน้อยไป3-0ขยับขึ้นเป็นรองจ่าฝูงสวยๆเลยจ้า และคู่นี้จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ สิงห์บลูเชลซีเปิดบ้านแลกหมัดกับเรือใบสุดมัน ก่อนที่จะเสมอกันไป4-4นะครับ ต้องบอกเลยครับว่าเป็นการสู้กันได้อย่างสมศักดิ์ศรีบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้เลยก็ว่าได้นะครับ โดยแม้เรือใบสีฟ้านะครับจะเป็นฝ่ายออกนำไปก่อนทั้ง3รอบ3ครั้งนะครับ แต่ว่ากลายเป็นทัพสิงห์บลูนะครับ ก็ไล่ตามตีเสมอได้ในช่วงทดเจ็บจากจุดโทษของโคพาเมอร์นะครับ ที่เป็นเด็กเก่าของซิตี้เองนะฮะ โดยเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับนายใหญ่เรือใบนะครับ ได้กล่าวหลังเกมที่เก็บเพิ่มได้แค่แต้มเดียวเนี่ยว่ามันเป็นเกมที่ entertain นะฮะ และโฆษณาให้กับพรีเมียร์ลีกได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ 2ทีมนี้เนี่ยต่างฝ่ายต่างต้องการที่จะเอาชนะนะครับ แล้วตัวผมเองนะครับไม่ได้คาดหวังเลยนะครับว่าเราจะมีผลที่แตกต่างจากนี้นะครับ เราจะได้ผลคะแนนที่แตกต่างจากนี้นะครับ เชลซีเนี่ยเป็นทีมที่ดีนะครับ และมีนักเตะที่สุดยอด มีขุมกำลังที่สุดยอดนะครับ เรารู้นะพวกเราก็เล่นดีนะครับ แต่พวกเขาเนี่ยก็เล่นดีได้เช่นกันนะครับ พวกเขาเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมนะครับ มันเป็นเกมที่ยาก และพวกเขาก็มีคุณภาพนะครับ แถมโคพาเมอร์ และมีไคโลมูดิกนะก็เป็นนักเตะที่เลี้ยงได้เก่งนะครับ แล้วก็วิ่งได้เร็วด้วย มันจึงยากที่จะ control เกมได้นะครับ พวกเราเนี่ยเล่นกันดีนะครับ แต่ว่าเชลซีเนี่ยก็ต้องให้เครดิตเขาด้วยนะครับ บอกเลยนะครับว่าคู่นี้นี่ใครไม่ดูถือว่าพลาดอย่างแรงเลยฮะ บอลก็มีเกมก็มา M88 Thailand ที่1ของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว และคนนี้จะไม่ให้ไปสัมภาษณ์เขาก็ไม่ได้นะครับราฮีมสเตอร์ลิงนะครับได้ออกมาเผยว่าการที่เชลซีเนี่ยได้มาถึงตรงนี้ได้มาเท่านี้เนี่ยก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีแล้วครับเป็น moment ที่ดีของทีมแล้วนะครับปีกตัวเก่งของเชลซีนะครับอดีตเด็กเก่าของแมนซีเนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าทีมเชลซีของเขาเนี่ยมีความก้าวหน้าไปอย่างมากนะครับจากการที่ได้ตามตีเสมอเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้อย่างสุดมันในเกมนี้นะครับมันเป็นเกมที่ดีนะครับเราต้องการชัยชนะให้ได้นะครับอย่างที่พวกคุณเห็นกันนะครับเราสู้กันสุดใจนะครับเราเอาชนะสเปอร์มาได้นะครับนั่นคือสภาพจิตใจและความมั่นใจที่เราได้รับมาจากเกมนั้นนะครับและในเกมนี้เนี่ยเราพยายามที่จะสร้างทีมอย่างช้าๆนะครับแต่ว่าแน่นอนนะครับมันมีความผิดหวังอยู่บ้างมีความผิดพลาดอยู่บ้างนะครับแต่เรากำลังก้าวไปข้างหน้านะครับผมมีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วผมรู้ว่าผมสามารถทำอะไรได้บ้างมันดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของที่นี่นะครับและหลังยิงประตูใส่ทีมเก่าได้นะครับสเตอร์ลิงก็ไม่แสดงความดีใจแต่อย่างใดนะครับตอนที่ฉลองประตูนะครับเจ้าตัวเผยว่าการที่ทำประตูได้เนี่ยกับทีมเก่าคุณเนี่ยคุณต้องพึงระลึกอยู่เสมอว่านั่นคือสโมสรเก่าของคุณนะครับเราไม่ควรที่จะแสดงความไม่เคารพต่อสโมสรเก่าของเรานะฮะโอ้ก็ให้สัมภาษณ์แบบหล่อเลยนะครับราฮีมสเตอร์ลิงนะครับในเกมนี้ฮะ ปิดท้ายด้วยข่าวการออกมาบ่นนะครับการออกมาพูดแทนใจของกุนซือทั้งพรีเมียร์ลีกของโรเบโตเดชาบี้นั่นเองนะครับได้ออกมาเผยว่าเขานั้นไม่พอใจผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกเป็นอย่างมากนะครับโดยเดชาบี้เนี่ยได้บอกว่าผมนี่ขอพูดตรงๆเลยนะครับชัดเจนไม่อ้อมค้อมกว่า 80% นะผมไม่ชอบผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยนะครับมันไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรด้วยนะผมไม่ชอบพวกเขามานานแล้วด้วยนะฮะและนักข่าวเนี่ยก็เหมือนกับว่าโอ้โหวันนี้ได้ topic แล้วเว้ยขยี้ต่อเลยนะครับเพราะว่าไหนมันเป็นยังไงไหนเล่ามาสิเดซาบี้นะครับที่กำลังหัวอุ่นอยู่ก็เผยต่อเลยนะครับว่าผมบอกเลยว่าผมไม่ชอบพฤติกรรมในสนามของพวกเขาเอาเสียเลยนะครับอังกฤษเนี่ยเป็นประเทศเดียวที่มีการใช้ VAR นะครับแต่ไม่ชัวร์ ยังไงเมื่อมันไม่ชัวร์ใช้ VAR แต่ไม่ชัวร์นะผู้ตัดสินเนี่ยไม่มีอะไรมารับประกันได้เลยว่าการใช้ VAR ผู้ตัดสินเนี่ยมันถูกต้องจริงหรือไม่นะครับในประเทศอื่นเนี่ยคุณสามารถมั่นใจได้เลยครับว่าถ้าเกิดผู้ตัดสินได้งัด VAR มาใช้แล้วเนี่ยมันจะต้องถูกต้อง 100% ครับแต่ที่อังกฤษเนี่ยมันไม่ชัวร์เว้ยถ้าเกิดมีการงัด VAR มาแล้วเนี่ยต้องพึงระลึกไว้เลยว่าโอ้โหมันต้องได้ผลการตัดสินที่มันต้องไม่เป็นธรรมอะฮะซึ่งตรงนี้เดซีพีบอกว่าผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นั่นดิว่าแต่พี่แดยังงงเลยครับผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกเนี่ย สุดๆจริงๆนะครับผมเชื่อเลยว่า กุนซือหลายๆคนในพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็ไม่มีใครชอบผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกเช่นกันนะครับแล้วมาถึงจุดๆนี้เนี่ย รวมทั้งหลายๆสโมสรเนี่ยไม่ไหวจะเคลียร์แล้วนะครับผู้ตัดสินของพรีเมียร์ลีกนะครับว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับถ้าไม่มีการพัฒนาเนี่ยโอ้โหความสนุกของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกจะต้องจบไปอีกต้องถดถอยไปอีกเยอะเลยนะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเสนอข่าวนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามในทุกช่องทางของเราด้วยนะครับ Asia Bookie Live Thailand นะครับฝากไว้ในอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆแฟนๆด้วยนะจ๊ะสวัสดีจ้า